สวัสดีครับผมช.ป๊อก channel วันนี้มาตั้งแต่เช้าเช่นเคยครับก่อนสว่างเลยแต่ตะวันจับขอบฟ้า จะได้นำภาพสวยๆ มาสู่สายตาท่านนะครับ บริเวณจุดตัดผ่านซุ้มเครื่องกั้นถนนของสถานีศรีสะเกษครับ ซึ่งซุ้มนี้เขาเรียกว่าซุ้มเหนือนะครับ ชมขบวนแรกขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาที่ยี่สิบสามและตามด้วยขบวนรถด่วนดีสลางที่เจ็ดสิบสองเชิญครับ ครับมาแล้วครับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาครับกำลังจะผ่านเครื่องกั้นถนนศรีสะเกษครับมาแล้วครับผ่านแล้วสวยงามมากครับ สวยจริงๆทั้งหมดเป็นรถนอนนะครับทุกตู้เลยมีชั้นหนึ่งและชั้นสองนะครับ ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่เจ็ดสิบสองกำลังจะผ่านเครื่องกั้นถนนศรีสะเกษนะครับ ขบวนกรุงเทพนะครับไปแล้วครับผ่านแล้วครับสวยงามครับ เช่นเคยครับวันนี้ผมจะพามาชมซุ้มเครื่องกั้นถนน ของสถานีศรีสะเกษครับ เรียกว่าซุ้มเหนือ มาดูสวนหย่อมนะครับปลูกไม้ดอกไม้ประดับรอบๆซุ้ม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ศรีสะเกษเขามีอยู่สี่ซุ้มทั้งหมดนะครับ สวยทุกซุ้ม ด้านเหนือสองซุ้มด้านใต้สองซุ้มนะครับของสถานีศรีสะเกษ ความสวยงามลดหลั่นกันลงไปนะครับ เคยได้อันดับสองความสะอาดความสวยงามของแขวงอุบลราชธานีไม่เบาครับ ต่อจากนั้นชมขบวนรถไฟผ่านเครื่องกั้นถนนอีกสามขบวนครับเชิญครับ สวนหย่อมเริ่มจาก ด้านหน้าครับ มาจนถึงกำหนดเวลาเดินรถครับสำหรับ ผู้ที่ จะเดินทางไปกับขบวนรถไฟ มาสอบถามเวลาได้ครับที่ซุ้ม ไม่จำเป็นต้องไปสถานีครับ ครับสวนหย่อมสวยงามครับ มีชื่อซุ้ม ซุ้มเหนือ ครับสวนหย่อมฝั่งตรงข้ามกับซุ้มครับ สวยงามครับสะอาดสะอ้าน มาแล้วครับมาแล้วครับขบวนดีเซลรางสี่สองแปดจากอุบลไปทางนครราชสีมาครับร้องเสียงดังเลยทีเดียวครับผ่านมาแล้วครับผ่านมาแล้วสวยงาม มาอีกขบวนครับขบวนรถดีสลางสี่สองห้าจากลำชีไปทางอุบลครับ กำลังผ่านเครื่องกั้นนะครับ ครับร้องเสียงดังมาเลยทีเดียวครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหก อุบลไปทางกรุงเทพครับกำลังผ่านเครื่องกั้นถนน ศรีสะเกษครับเร็วและยาวนะครับสมชื่อจริงๆครับไปแล้วครับสวยงามครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ผมช.ป๊อก channel ขอบคุณครับ